ทุกคนมันี่ตำแตงตำแตงกินกับขนมเส้นตำบะเกกับนะใส่เส้นนะคะตำแตงใส่ขนมจีนนะคะเอาเย็นได้ เราเป็นเพื่นอนว่าของมั้งไม่มีดวอาเข่าว่าฉันมะเขือเทศใส่ให้มีรสช,ชาติเฉยๆนะใส่มะเขือเทศเป็นอย่างคือเพื่มากินมะเขือเทศเพราะว่าถามแม่ว่าเป็นอย่างคี้พื่อมากินใส่ซื่อๆแต่บาก,กินเนาะ เี่ยวต้องไปใส่น้ำักขามตัวอะไรแบน้น้ำมกขามบริสเพราะว่าแสงมันไม่นานโดนแล้วบได้ตําเนาะสุดยอดเลยค่ะอหมออหวยอมหวยมวยนยคะนุนจีนไม่ใส่จักหนบอกดวยกินกลับ

กรอบดีขนาดกรอบมากเลยค่ะแซ่บมูแซบบมูเวียดนามดีมากบคาอย่างนั้นแฟนคาแซ่บใส่กรอบเลยนะตุกตอบแซ่บไปค่ะ เสร็จแล้วก็กิน่แ่บแบแซบมากเลยีดปานโอีคนมายืนอยากกินน้ำโดนแล้วค่ะไม่ได้กินตำํำบะคุงบะมี่บะคุงเอาแดง เกมันแกค่ะเ็มมากเลยค่ะแค็ม,มเก็ดใส้ใส่ไร้หรอคะพึ่งสาเจ็บ่ก๋วยเตีค่คะ ่อกอดกินกับลัขอบคุณค่ะแม่ที่นำให้นะคะจดีมากเลยกินกับปลาลันอ,อากาดีมาก ไปช้อปปิ <welche ăn? S 2> ้งไปซื้อข้าวขับข้าวหมดตู้ใสก่อนเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก วันนีครับ,บ,บเป็นไข้น้ำหนักลดไป3กิโลวันนี้ก็จะึ้นมาอีกในบัาที่นี้หลังจากหายไข้ กินได้น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นสว่าออกกําลังก,ออกายมือนมือเ้าออกกําลังกายออกกําลังกายวันละสามสิบนาทีอายุหลายล้วตวกงรักษาสุขภาพแบบว่าออกมลัเการ์มมา

กินบุ aja, ่อยมึงาจะห้ามมูกินโอ้โเดียเห็นชินไปบุงตะชินนะจรัเไปดูเลยอ้าแดดซองเลือก็เห็นบง งอจะชินจ้ะงอจะชินขึ้นค่นคะคเ,เก,กือบหมอยเพดานอ๋อเจ็บกันชินจริงครับแต่บกุงได้บัดทีนี้พดน้ามันก็เลยข,ขึ้นงามเลยค่ะกระชินใส่มะกำปองเลยอ่ะกำใหญ่ๆเลยค่ะกร,ระชินริมรัว้วริมบ้าน สนใจครับตันข้างนองกไ่ได้กินก,กน็สินแค่ว่าใช่ยุติกากินกินตัวน,นี้นูนหลายปีแล้ว

ขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันคลิปหน้านค่ะบ๊ายบาย